ส่วนฉันนั้นเป็นฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่อลาเรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง
ก็ ที่จริงเราก็จัดกันมาดุลเป็นไงพี่ดุล เอาไม่สาย ต้องว่าไปถ้าเกิดอย่างนี้แล้วเรา
อ่าค่ะก็ ตอนนี้ใครที่มาแล้วนะคะ กรุณาลงทะเบียนตรง
ท
บริเวณบ่อี่นั่งโบราณ
ช่วยดีกรีจึงได้ลดโทษทัน ให้เป็นรางวัลเจ้าเท้านั้นให้ครองนคร
เดี๋ยวนี้ยังอยู่ผู้เมืองทุ่งยาง
เนื่องจากว่าที่เป็นดอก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 กองอยู่เนี่ยมาจากไหนรู้มั้ย
ครับ ครับ
นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมาทำไว้
ทำเข้าไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยกันเสียบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยมีคราวหน้าก็มีต่อวันที่13เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นย้ายตรงเนี้ยจากจุดสาธิตไปเป็นที่ถ่ายรูป
จ้ะ ค่ะที่ถ่ายรูป
จุดถ่ายรูปให้เรานะ
ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดาฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจทั้งที่แสนจะทรมานหรอกนะ แค่ทำเป็นรักก่อนจากกันไปรักมาไม่นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรัก ก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญา ลงจริงพี่จ๋า มันไหลพี่ยา จะหันมารักน้อง ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าหลงพัน ด้วยการลาจาก ก็เป็นพันนี้ คนมีความรักก็เป็นพันนี้สุขใจยิ่งนักหัวใจไม่กลัว จะเมฆฝนร่างผมละรัว นะ พี่บ่าวเรามา ว่าใครคิดถึง กระซิบให้ลืมจับจอง หูไม่ได้ยิน คนไรไม่คล่อง ถ้านั่งตานอนคงไม่รู้คนมีความรักก็เป็นพันนี้สุขใจยิ่งนัก แต่ไม่หยุดพักหัวใจไม่กลัว จากเม็ดฝนพรางฝนละรัว รักจนลืมตัวไม่ลืมหูลืมตา